สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาลงลาวพัฒนา ชุดเน้นนะครับงวดวันจันทร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ชุดเน้นชุดนี้งวดวันศุกร์ไม่ได้ลงให้นะครับ ไม่ลงให้แต่ว่ามันก็มาจับคู่กันเข้านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ มันก็หลุดมันก็ไม่ใช่หลุดนะครับ มันแยกกันไปนะก่อนหน้านี้เจ็ด ไปบนหนึ่งมาล่างนะครับงวดก่อนหน้านี้ พอมาถึงวันนี้มันก็ หก สี่นะครับสี่ หกนะครับกลับมาทางนี้เลยนะครับก็ มานะครับวันนี้ก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี ได้ ตามกันต่อนะครับใน ชุดนี้มันยังไม่ได้ผิดนะครับอันนี้ก็เพียงแต่มันจับคู่กันไม่เข้านะครับมันเพียงจับคู่กันไม่เข้า มันก็ต้องมีบ้างละที่มันจับคู่ไม่เข้าแต่ว่ามันก็ เป็นชุดที่ ลงให้ไปหลายงวดได้เข้าไปหลายงวดอยู่นะครับ อ่าวันนี้ก็จะจับคู่ให้เลยนะครับ สาม ห้าอ่าสามห้าหกเจ็ดสามสี่ห้านะครับห้าหกเจ็ดสามสี่ห้า ก็ยังไม่มีทิศทางนะครับ เอาคู่แรกก็จะห้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าอ่าเก้าชุดนะครับเก้าชุด ก็เป็นไปกลับอยู่นะครับเป็นไปกลับนะครับ วันนี้ชุดนี้ไม่ชนกับ สูตรวิ่งรูดนะครับสูตรวิ่งรูดได้หนึ่งกับเก้านะครับไม่ชนกันในในชุดนี้นะครับ เมื่อมันไม่ชนมันจะเป็นอย่างไรนะครับอันนั้นเราก็ไม่ทราบนะครับไม่ทราบมันจะมาหรือไม่มา ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ ที่แน่ๆนะครับที่แน่ๆ ก็จะไปดูอีกสูตรหนึ่งมาให้ เอฟ ซี เผื่อจะเอามาตัดนะครับ สูตรอะไรนะครับมันก็มีสูตร อ่า ร้อยนะครับร้อยบวก ร้อยบวกสี่ แปดบวกสี่ ก็จะเป็น สอง สาม สี่นะครับ อีกสูตรหนึ่ง หลักสิบบวกสามนะครับหลักสิบบวกสาม มันก็ได้เจ็ด แปด เก้า นะครับ หลักสี่หลักสิบบวกสามเอา มันเอาสองตัวนะครับเอาสองตัวเอาสองตัวอันนี้สองกับสาม สองกับสามนี่เจ็ดกับแปดนะครับ ถ้ามันชนนะครับมันก็จะชนที่เจ็ด นี่แหละนะครับเจ็ดสามในชุดนี้นะ ถ้ามันชนชุดนี้ก็คือเจ็ดสามนะครับ มันชนเจ็ดสาม มันชนสามนะครับ มีชุดอื่นอีกไหมที่ชนนะครับ มันก็มีหลายสูตรอยู่ที่ชนนะครับมีสาม หาหาสูตรมาชนมาให้ นะครับแป๊บหนึ่งหาก่อนนะครับ หาก่อน สูตรนี้ก็ มาได้สอง สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หกนะครับก็คือมันก็ชนนี่แหละนะครับสาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า สาม สี่ สี่ สาม สี่ ส่วนมากชนสี่เยอะนะครับชนสี่เยอะมีสามกับสี่ งั้นตัวนี้เราก็ขยับไปเอาสามตำแหน่งก็แล้วกันสอง สาม สี่นะครับก็จะเอานี่แหละ เน้นไปสี่กับห้านะครับ เน้นสามเน้นสามกับสี่พูดผิดพูดผิดอยู่ นะครับเน้นสามกับสี่ สามกับสี่ สามกับสี่ นะครับ เน้นไปอย่างนี้ก่อน ในชุดนี้จะเน้นสามกับสี่ นะครับ เน้นสามกับสี่ มันแล้วก็ตัวที่จะมาดึงมีเจ็ดอยู่นะสูตรนี้ถ้ามันมาอีกถ้ามันมาอีกคู่นี้ก็รอบที่ผ่านมามันมาไหมนะครับ รอบที่ผ่านมา อ่าหนึ่งบวกสี่เป็นห้ากับหกมาหกนะครับสูตรบนนี่มาหก ห้ากับหกมาหก สูตรข้างล่าง สูตรข้างล่างห้าบวกสามเป็นแปดกับเก้า แปดกับเก้า แปดก็มาเป็นหลักร้อยมันก็มาทั้งสองสูตรนะครับมาทั้งสองสูตร ฉะนั้นวันนี้ทั้งสองสูตรนี้ มันก็มีชนกันที่สามเจ็ดเจ็ดสามมันจับคู่กันทุกคนก็คือสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับ มีโอกาสไหมว่าสามเจ็ดเจ็ดสาม นี่จะเป็นตัวเด่นเป็นตัวชนในนี้ในคู่นี้นะครับเป็นตัวชนในคู่นี้ สามเจ็ดเจ็ดสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม อ่าถ้าเอาสูตรมันเอง มีอื่นอีกเดี๋ยวหาอื่นอีกก่อนนะครับหาอื่นอีกก่อน แต่ตัวมันมานี่ก็มีสี่กับห้านะแต่ตัวมาก็มีสี่กับห้าในสูตรในสูตรวิ่งรูดผมจับสี่เด่นนะครับสี่เด่นอันนี้ก็ น่าจะสี่เหมือนกัน หก สี่ตัวเดิมไหมห้า สี่ เจ็ด สี่ก็ไม่ควรพลาดนะครับไม่ควร ก็มันเด่นไปแล้วล่ะนะครับตัวนี้เด่นอยู่ เอา ก็ คงจะให้เด่นไว้ ในคลิปนี้ ในคลิปนี้ นะครับ มีอีกไหมตัวเด่นอ่า อ้าว ห้า หกเจ็ด อ่ะมันก็ชนแล้ว สามสี่ สามสี่อ่ะโอเคนะครับก็คงจะไว้เท่านี้แหละนะครับในสูตรนี้ก็ เด่น ติดสามจุดสี่นะครับติดสามจุดสี่เด่นเป็นพิเศษมี อ่าเจ็ดสาม สี่นี้ก็เด่นทุกตัวนะครับสี่ก็เด่นทุกตัวอันนี้สามนี่เอาเจ็ดสามเป็นหลักเป็นตัวเน้นกว่านะครับที่ที่เหลือก็ ทุกตัวนี้เลยเอาหกตัวเป็นตัวเด่นที่สุดก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่สรุปนะครับเป็นชุดเน้นแต่ว่าไม่ใช่สรุปนะครับยังไม่สรุปแต่ว่าคือเน้นตัวที่คำว่าเน้นคือมันเคยออกมันออกมานะครับเคยเอามาให้แล้วมันก็เคยได้ สูตรนี้เคยได้ตังค์ด้วยนะครับสองรอบสามรอบนะครับ ก็ เพียงแต่งวดที่ผ่านมาผมเห็นตัวเลขมันใกล้เคียงกันเลยไม่นำมาลงให้นะครับก็ ต้องประทานอภัย เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็เอากลับมาลงให้นะครับมันจะต่อไปต่อไหมนะครับก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ